ถ้าคุณเกิดระหว่าง ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ และช่วงนี้คุณรู้สึกแปลก ๆ กับชีวิตตัวเอง เหมือนกำลังจะมีอะไรเปลี่ยน แต่ยังอธิบายไม่ได้ว่าคืออะไร เหมือนใจมันอยากขยับ อยากไปไกลกว่าเดิม แต่ยังหาจังหวะไม่เจอ ฟังให้ดีนะ เพราะสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ มันไม่ใช่ความคิดฟุ้งซ่าน แต่มันคือสัญญาณก่อนดวงคุณจะเปลี่ยนระดับชีวิต ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจเหนื่อยแบบเงียบๆ คิดมากเรื่องอนาคต รู้สึกว่าตัวเองทำได้มากกว่านี้ แต่ชีวิตยังไม่พาไปถึงจุดที่ควรจะเป็น ข่าวดีคือ ช่วงนี้ดวงราศีกุมกำลังเข้าสู่จังหวะที่เรียกว่า จุดเปลี่ยนแบบไม่ทันตั้งตัว โอกาสบางอย่างกำลังจะเดินเข้ามา โดยที่คุณไม่ได้วิ่งหา เงินบางทางกำลังจะเปิด จากสิ่งที่คุณเคยมองข้าม และคนบางคนกำลังจะเข้ามา เพื่อพาคุณไปอยู่ในเส้นทางใหม่ คลิปนี้ไม่ได้พูดกับกุมทุกคน แต่มันพูดกับกุมที่กำลังจะก้าวไปอีกขั้นของชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ควรหยุดอยู่แค่นี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังมีบางอย่างใหญ่กว่าที่รอคุณอยู่ ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเวอร์ชั่นใหม่ในชีวิตคุณก็ได้
พลังดวงกุมตอนนี้ จากคนธรรมดาสู่คนที่มีมูลค่า ชาวราศีกุมหลายคนใช้ชีวิตมานานแบบเก่งเงียบ คิดเยอะแต่ไม่ค่อยพูด ทำได้มากกว่าที่คนเห็น ที่ผ่านมาเหมือนชีวิตคุณยังไม่ถึงจังหวะโชว์ของจริง เหมือนคุณมีศักยภาพแต่ยังไม่มีเวที มีความคิดแต่ยังไม่มีพื้นที่ มีความสามารถแต่ยังไม่มีคนมองเห็นชัดๆ แต่ช่วงนี้พลังดวงของกุมกำลังเปลี่ยน จากพลังของคนที่อยู่เบื้องหลังกำลังขยับไปสู่พลังของคนที่มีตัวตนชัดขึ้น นี่คือช่วงที่จักรวาลกำลังดันคุณออกจากมุมเงียบๆ ให้ก้าวมาสู่จุดที่คนเริ่มมองเห็นคุณมากขึ้น จากคนธรรมดาสู่คนที่มีค่าในสายตาคนอื่นคำว่ามีมูลค่าในดวงกุมรอบนี้ ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเงิน แต่มันคือการที่ความคิดคุณมีราคาคำพูดคุณมีน้ำหนัก การกระทำคุณมีผลต่อคนรอบข้างมากขึ้น สิ่งที่คุณเคยทำเล่น ๆ จะเริ่มถูกมองว่าเก่ง สิ่งที่คุณเคยคิดคนเดียวจะเริ่มมีคนอยากฟัง สิ่งที่คุณเคยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของตัวเอง จะเริ่มกลายเป็นจุดเด่นในสายตาคนอื่น คุณกำลังจะค้นพบว่า สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว มันมีค่ามากกว่าที่คุณเคยคิด ความคิดของคุณกำลังกลายเป็นทรัพย์สิน ราศีกุมเป็นราศีของไอเดีย แต่ที่ผ่านมาคุณอาจยังไม่เห็นค่าความคิดตัวเอง คุณคิดว่ามันก็แค่ความคิด ก็แค่สิ่งที่คุณถนัด ก็แค่เรื่องเล็กๆ แต่ดวงรอบนี้กำลังเปลี่ยนสถานะจากความคิดในหัว ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ ความคิดของคุณจะเริ่มสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างชื่อ และสร้างมูลค่าให้ตัวคุณ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า แค่คุณเป็นตัวเองก็มีคนสนใจแล้ว พลังความเป็นตัวเองจะพาคุณเด่นขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจพยายามปรับตัวเข้าหาคนอื่น พยายามไม่แตกต่าง พยายามไม่โดดเด่นเกินไป แต่ช่วงนี้ดวงกำลังบอกว่า ยิ่งคุณเป็นตัวเองชัดขึ้น คุณยิ่งมีมูลค่ามากขึ้น สิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง สิ่งที่ทำให้คุณคิดไม่เหมือนใคร สิ่งที่คนเคยมองว่าแปลกกำลังจะกลายเป็นจุดขาย กลายเป็นเสน่ห์ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนจำคุณได้ กุมไม่เกิดมาเพื่อเหมือนใคร และตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่ ความไม่เหมือนใครของคุณจะพาคุณขึ้น คนจะเริ่มมองเห็นคุณในมุมใหม่ อีกหนึ่งสัญญาณของดวงนี้คือ คนรอบตัวจะเริ่มปฏิบัติกับคุณเปลี่ยนไป คนจะเริ่มฟังคุณมากขึ้น ถามความเห็นคุณมากขึ้น ให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณพูดมากขึ้น บางคนที่เคยมองข้ามคุณ จะเริ่มเห็นศักยภาพคุณชัดขึ้น บางคนจะเริ่มเข้ามาขอคำปรึกษา บางคนจะเริ่มอยากร่วมงานกับคุณ นี่คือจังหวะที่สถานะทางพลังงานของคุณกำลังยกระดับ คุณค่าของคุณไม่ต้องพิสูจน์อีกต่อไป ที่ผ่านมาคุณอาจรู้สึกว่าต้องทำเยอะกว่าคนอื่นถึงจะได้รับการยอมรับ ต้องพยายามหนักกว่าคนอื่นถึงจะถูกมองเห็น แต่ดวงรอบนี้กำลังพาคุณไปสู่จุดที่ คุณค่าในตัวคุณเริ่มฉายเอง คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองมากเหมือนเดิม ไม่ต้องพิสูจน์ทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ต้องวิ่งไล่การยอมรับเหมือนเดิม เพราะคนจะเริ่มมองเห็นจากพลังที่คุณแผ่ออกไป จากคนที่รอจังหวะ สู่คนที่สร้างจังหวะเอง ก่อนหน้านี้ชีวิตคุณอาจรู้สึกว่า ต้องรอโอกาส ต้องรอคนหยิบยื่น ต้องรอจังหวะดีๆ แต่พลังดวงตอนนี้กำลังเปลี่ยนบทบาทคุณ จากคนที่รอสู่คนที่สร้างโอกาสเอง คุณจะเริ่มกล้าตัดสินใจมากขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้น กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำมากขึ้น และทุกครั้งที่คุณกล้าขยับ มูลค่าในตัวคุณจะยิ่งเพิ่มขึ้น นี่คือช่วงอัปเกรดตัวตน ดวงกุมตอนนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ มันคือช่วงอัปเกรดตัวตนทั้งระบบ คุณจะไม่คิดแบบเดิม ไม่ยอมอยู่จุดเดิม ไม่ลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครพอใจเหมือนเดิม คุณกำลังเดินเข้าสู่เวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง เวอร์ชั่นที่มั่นใจขึ้น ชัดเจนขึ้น และรู้ว่าตัวเองมีค่ามากแค่ไหน ชาวราศีกุมต้องเข้าใจก่อนว่า ดวงการเงินของคุณไม่เหมือนชาวบ้าน คุณไม่ใช่ราศีที่รวยเพราะทำงานหนักสุด ไม่ใช่ราศีที่ได้เงินเพราะอดทนอย่างเดียว และไม่ใช่ราศีที่ชีวิตการเงินจะเดินเป็นเส้นตรง แต่คุณคือราศีที่เงินจะมาตอนที่คุณเริ่มคิดต่างจากคนอื่น ช่วงนี้ดวงการเงินของกุมกำลังเดินเข้าสู่จังหวะหนึ่ง ที่เรียกว่า จังหวะเงินก้อนจากไอเดีย มันคือช่วงที่เงินจะไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณทำทุกวัน แต่มาจากสิ่งที่คุณเคยคิดผ่านๆ เคยพูดเล่นๆ หรือเคยอยากลอง แต่ยังไม่ได้จริงจัง หลายคนจะเริ่มรู้สึกแบบนี้ อยู่ดีๆ ก็มีความคิดใหม่ผุดขึ้นมา อยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำ อยากหารายได้เสริม อยากขายอะไรบางอย่าง อยากเริ่มช่องทางใหม่ หรืออยากทำอะไรของตัวเองมากขึ้น อย่ามองข้ามความคิดพวกนี้เด็ดขาด เพราะสำหรับชาวกุม ไอเดียคือประตูเงิน ดวงการเงินรอบนี้ไม่ได้บอกให้คุณทำงานเพิ่มชั่วโมง แต่มันบอกให้คุณขยับวิธีคิดเรื่องเงิน เงินก้อนของคุณไม่ได้อยู่ในตารางงานเดิม แต่มันซ่อนอยู่ในความคิดที่ยังไม่ได้ลงมือทำ บางคนอาจเคยคิดว่า ถ้าขายของออนไลน์จะดีไหมนะ อยากลองทำคอนเทนต์ดูจัง สิ่งนี้เราน่าจะทำเงินได้นะ ถ้าเอาความรู้ที่มีมาทำอะไรสักอย่าง ความคิดพวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือสัญญาณจากดวงการเงินที่กำลังพยายามพาคุณไปอีกทางหนึ่ง กุมเป็นราศีแห่งอนาคต ราศีแห่งเทคโนโลยี ราศีแห่งโลกออนไลน์ ราศีแห่งไอเดียแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นเงินของคุณจึงมักมาในรูปแบบที่ไม่ใช่งานประจำ ช่วงนี้ยิ่งชัดมากว่าช่องทางออนไลน์ งานอิสระ งานเสริม งานที่ใช้ความคิด งานที่คนอื่นยังไม่ค่อยทำ คือประตูเงินของคุณ ที่สำคัญคือ เงินรอบนี้ไม่ได้มาแบบช้าๆ แต่มาแบบก้อนจากโอกาสหนึ่ง อาจเป็นงานหนึ่งชิ้น โปรเจกต์หนึ่งงาน ลูกค้ารายหนึ่ง ไอเดียหนึ่งอย่าง หรือการตัดสินใจเริ่มอะไรบางอย่าง แล้วมันจะต่อยอดยาว หลายคนจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ อยู่ดีๆ มีคนทักมาถามเรื่องงาน อยู่ดีๆ มีคนสนใจสิ่งที่คุณทำเล่นๆ อยู่ดีๆ มีโอกาสเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หรือมีช่องทางหาเงินใหม่ที่คุณไม่เคยคิดว่าจะทำ ตอนแรกคุณอาจคิดว่า เอาแน่เอานอนไม่ได้ มันจะไหวหรอ ไม่มั่นคงเลย แต่จำไว้อย่างหนึ่ง เงินของกุมมักซ่อนอยู่ในสิ่งที่ดูไม่มั่นคงตอนแรก เพราะคุณไม่ใช่ราศีที่ถูกออกแบบมาให้เดินทางเดิมๆ คุณคือราศีที่รวยจากทางลัดทางความคิด ดวงการเงินรอบนี้ยังบอกอีกว่า ยิ่งคุณทำอะไรที่เป็นตัวเองมากเท่าไหร่ เงินจะยิ่งไหลมาใกล้คุณมากเท่านั้น ถ้าคุณฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ เงินจะมาแบบเหนื่อย แต่ถ้าคุณทำในสิ่งที่ชอบ เงินจะมาแบบมีทางต่อยอด นี่คือช่วงที่คุณต้องถามตัวเองว่า ถ้าไม่กลัวล้มเหลว ฉันอยากทำอะไรเพื่อหาเงิน คำตอบของคำถามนี้คือคำใบ้เรื่องเงินก้อนของคุณ อีกอย่างที่เด่นมากสำหรับกลุ่มช่วงนี้คือ เงินจากคนไกล อาจเป็นลูกค้าต่างจังหวัด ต่างประเทศ คนที่ไม่ใช่วงสังคมเดิม หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ ยิ่งคุณเปิดโลก ยิ่งคุณออกจากกรอบเดิม เงินจะยิ่งเข้ามาง่ายขึ้น และที่สำคัญมาก อย่าดูถูกสิ่งที่คุณทำเล่นๆ สิ่งที่คุณคิดว่าเล็ก อาจกลายเป็นแหล่งเงินใหญ่ สิ่งที่คุณทำขำๆ อาจกลายเป็นรายได้จริง สิ่งที่คุณถนัดแบบไม่รู้ตัว อาจเป็นสิ่งที่คนอื่นยอมจ่ายเงินให้ ดวงการเงินของกุมรอบนี้ ไม่ใช่ดวงของคนที่รอเงิน แต่เป็นดวงของคนที่ต้องเริ่มอะไรบางอย่างก่อน ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งเห็นเงินเร็ว ยิ่งกล้า ยิ่งได้เปรียบ ถ้าคุณมัวแต่รอให้พร้อม ดวงนี้จะผ่านไปแบบน่าเสียดาย แต่ถ้าคุณเริ่มแบบยังไม่พร้อม ดวงจะค่อยๆ พาเงินมาเติมระหว่างทาง นี่แหละ สไตล์เงินของชาวกุม ไม่ได้มาทีละนิด แต่มาเป็นจังหวะ มาเป็นโอกาส มาเป็นก้อน จากสิ่งที่คุณเคยคิดเล่นๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลังจากดูคลิปนี้จบ อย่าปล่อยให้ไอเดียคุณนอนอยู่ในหัว จดนั้นออกมา เริ่มลงมือเล็กๆ ลองก่อน ขยับก่อน อย่าคิดนาน เพราะดวงการเงินรอบนี้ของคุณไม่ได้เปิดให้คนที่คิดเก่งที่สุด แต่มันเปิดให้คนที่กล้าลองก่อนคนอื่น และนั่นแหละ คือเหตุผลที่เงินก้อนของชาวราศีกุมกำลังเดินทางมาหาคุณ ผ่านความคิดเล่น ๆ ที่คุณกำลังจะเอาจริง
ชาวราศีกุม ช่วงนี้การงานของคุณไม่ได้อยู่ในจุดนิ่ง แต่มันอยู่ในจุดที่เรียกว่า ก่อนขยับระดับ หลายคนอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัด แต่ลึกๆจะรู้สึกว่า ความคิดคุณเปลี่ยน มุมมองต่ออนาคตเปลี่ยน ความอดทนกับสิ่งเดิมๆก็น้อยลง คุณเริ่มรู้สึกว่า งานที่ทำอยู่มันเล็กไป สภาพแวดล้อมเดิมมันแคบไป หรือบทบาทที่คุณได้รับมันไม่สะท้อนความสามารถจริง ๆ ความรู้สึกนี้ไม่ใช่คุณคิดมาก แต่มันคือสัญญาณก่อนการเติบโต จักรวาลกำลังเขย่าความรู้สึกคุณ เพื่อผลักให้คุณไม่ยอมอยู่ที่เดิมอีกต่อไป งานเดิมกำลังถึงจุดอิ่มตัวสำหรับกลุ่มที่ทำงานประจำ ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกเบื่อแบบไม่มีเหตุผลชัดเจน งานก็เหมือนเดิม คนก็เหมือนเดิม แต่ใจคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณไม่ได้ขี้เกียจ แต่คุณกำลังโตเกินที่เดิม บางคนจะเริ่มรู้สึกว่าทำไปก็เท่านั้น พยายามแค่ไหนก็ไม่เห็นภาพอนาคต หรือเริ่มคิดเรื่องการเปลี่ยนงานบ่อยขึ้น นี่ไม่ใช่ดวงตก แต่มันคือดวงกำลังพาคุณไปจุดใหม่ ซึ่งต้องเริ่มจากการไม่พอใจกับที่เดิมก่อน โอกาสใหม่กำลังจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ดวงการงานของกุมรอบนี้ โอกาสไม่ได้มาแบบวางแผนล่วงหน้านานๆ แต่มาแบบอยู่ดีๆ ก็มีจังหวะเปิดขึ้นมา เช่น มีคนชวนไปทำงานใหม่ มีคนชวนทำโปรเจกต์เสริม มีงานพิเศษเข้ามา มีหน้าที่ใหม่ที่ไม่เคยทำ หรือมีช่องทางที่คุณไม่เคยคิดว่าจะได้ทำ ตอนแรกมันอาจดูเล็ก ดูเสี่ยง หรือดูไม่มั่นคง แต่สำหรับกุม งานที่เปลี่ยนชีวิตมักเริ่มจากโอกาสเล็กๆ ก่อนเสมอ อย่าตัดสินจากภาพแรก เพราะดวงรอบนี้ สิ่งเล็กจะค่อยๆ โตเร็วมาก งานที่ใช้ความคิดจะพาคุณขึ้นเร็ว ช่วงนี้งานที่เด่นกับกุมมากคือ งานออนไลน์ งานอิสระ งานที่ใช้ไอเดีย งานสร้างสรรค์ งานที่ต้องคิดต่าง งานที่ไม่ต้องอยู่ในกรอบระบบเดิม ถ้าคุณยังทำงานที่ใช้แรงเป็นหลัก คุณจะรู้สึกเหนื่อยแต่ไม่โต แต่ถ้าคุณเริ่มขยับไปทำงานที่ใช้สมอง ใช้ความคิด ใช้ตัวตน งานจะเริ่มต่อยอดเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัด กุมเป็นราศีของอนาคต เพราะฉะนั้นยิ่งงานเกี่ยวกับเทคโนโลยี ออนไลน์ ความสื่อสาร ความรู้หรือไอเดียใหม่ๆ ยิ่งถูกโฉลกกับดวงคุณช่วงนี้ มีเกณฑ์เปลี่ยนบทบาทหรือเปลี่ยนเส้นทางงาน หลายคนในราศีกุมกำลังจะไม่ได้ทำหน้าที่เดิมอีกต่อไป บางคนจะได้เลื่อนบทบาท บางคนได้หน้าที่ใหม่ บางคนเปลี่ยนสายงาน บางคนเริ่มงานเสริม จนกลายเป็นงานหลักในอนาคต จุดเด่นคือมันเริ่มจากความกล้าเปิดประตูบานใหม่ ถ้าคุณมัวแต่คิดว่า ฉันทำไม่เป็น ฉันไม่เคยทำ ฉันไม่มั่นใจ คุณจะพลาดจังหวะดวงดีรอบนี้ เพราะดวงการงานของกุมตอนนี้ไม่ได้ต้องการคนเก่งที่สุด แต่มันเลือกคนที่กล้าลองสิ่งที่ไม่เคยทำ คนใหม่จะนำงานใหม่มาให้ อีกเรื่องที่เด่นมากคือ งานของคุณจะไม่ได้โตเพราะทำงานคนเดียวเงียบๆ แต่มันจะโตเพราะคนใหม่ๆเข้ามา อาจเป็นคนรู้จักใหม่ เพื่อนใหม่ ลูกค้าใหม่ หัวหน้าใหม่ partner ใหม่ คนเหล่านี้จะนำโอกาสบางอย่างมาให้คุณ ซึ่งคุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าปิดโอกาสการคุยกับคนใหม่ อย่าปฏิเสธการร่วมงานง่ายๆ และอย่าคิดว่าคุณต้องทำทุกอย่างคนเดียว ดวงคุณกำลังเปิดเรื่อง เครือข่ายนำโชคด้านงาน จุดเปลี่ยนจะมาเร็ว ถ้าคุณตัดสินใจเร็ว ดวงกุมรอบนี้มีจุดหนึ่งชัดมากคือ โอกาสจะไม่ได้รอคุณนาน ถ้ามีงานใหม่ ข้อเสนอใหม่ จังหวะใหม่เข้ามา คุณต้องใช้สัญชาตญาณตัดสินใจมากกว่าใช้ความกลัว ยิ่งคิดนาน คุณยิ่งลังเล ยิ่งพลาด แต่ถ้าคุณกล้าตอบรับ กล้าลอง กล้าเริ่ม ชีวิตการงานจะขยับแบบก้าวกระโดด จากคนธรรมดาสู่คนที่มีบทบาทมากขึ้น ช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจรู้สึกว่าทำงานเงียบๆ ไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่คุณคิด แต่ดวงรอบนี้กำลังเปลี่ยน คนจะเริ่มเห็นความสามารถคุณมากขึ้น สิ่งที่คุณเสนอจะเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้น คำพูดคุณจะเริ่มมีผลกับงานมากขึ้น คุณกำลังเดินจากจุด ผู้ตาม ไปสู่จุด คนที่มีอิทธิพลต่อทิศทางงาน
ชาวราศีกุมเป็นราศีที่เรื่องความรักไม่เคยเดินธรรมดา คุณไม่ใช่สายหวานตลอดเวลา แต่คุณเป็นสายลึก รักจริง รักนาน แต่ไม่พูดเยอะ ที่ผ่านมาเรื่องความรักของคุณอาจมีทั้งช่วงที่เงียบ ช่วงที่เหนื่อย ช่วงที่รู้สึกว่าทำไมมันไม่ง่ายเหมือนคนอื่น แต่ช่วงนี้ดวงความรักของกุมกำลังเปลี่ยนจังหวะ จากความรักที่เคยค้างคากำลังจะเข้าสู่ความรักที่ชัดขึ้น ไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ คุณกำลังจะไม่ยอมทนกับความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มีค่าอีกต่อไป คนโสด ความรักครั้งใหม่จะมาแบบไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณโสดที่ผ่านมาอาจรู้สึกเฉยๆกับความรัก เหมือนจะอยากมี แต่ก็ไม่อยากเจ็บอีก บางคนปิดใจเงียบๆ บางคนยุ่งกับชีวิตจนไม่ได้โฟกัสเรื่องรัก บางคนเคยเจอความสัมพันธ์ที่ทำให้เหนื่อยจนถอย แต่ดวงรอบนี้บอกว่า ความรักใหม่ของกุมจะมาแบบไม่ซ้ำรอยเดิม คนที่กำลังจะเข้ามา ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องไล่ตาม ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณต้องพยายามฝ่ายเดียว แต่เป็นคนที่คุยแล้วสบายใจ คุยแล้วเป็นตัวเองได้ คุยแล้วไม่ต้องฝืน ที่สำคัญมากคือ ความรักครั้งนี้เริ่มจากความเข้าใจมากกว่าความหวือหวา อาจเริ่มจากเพื่อน จากคนรู้จัก จากการทำงาน หรือจากโลกออนไลน์ และมันจะค่อยๆพัฒนาแบบไม่รีบ แต่มั่นคง คนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่จุดตัดสินใจ สำหรับชาวกุมที่มีคู่ ช่วงนี้คือช่วงเคลียร์ความรู้สึก ถ้าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว มันจะยิ่งชัดเจนขึ้น มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น คุยกันจริงจังมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าความสัมพันธ์มีปัญหาสะสม ช่วงนี้จะเริ่มรู้สึกอึดอัดชัดขึ้น คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า ฉันยังมีความสุขไหม เรายังไปทางเดียวกันอยู่หรือเปล่า กุมเป็นราศีที่อดทนกับความรักได้นาน แต่ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า ความรักมันทำให้คุณเล็กลง ทำให้คุณไม่เป็นตัวเอง ทำให้คุณต้องฝืนตลอด คุณจะเริ่มถอยทางใจแบบเงียบๆ ดวงรอบนี้ไม่ได้บอกให้เลิก แต่มันบอกให้เลือกความรักที่เติบโตไปด้วยกัน คนเก่ามีเกณฑ์วนกลับมาในความคิด อีกหนึ่งเรื่องที่ชัดมากคือ คนเก่าอาจกลับมาในความคิด หรือบางคนอาจทักกลับมา ไม่ใช่เพื่อเริ่มใหม่เสมอไป แต่เพื่อให้คุณปิดบทเรียนทางใจ บางครั้งคนเก่ากลับมา เพื่อทำให้คุณรู้ว่า คุณโตขึ้นแค่ไหน คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว และคุณคู่ควรกับความรักที่ดีกว่าเดิม เสน่ห์ของกุมช่วงนี้แรงแบบเงียบๆ ช่วงนี้คุณอาจไม่รู้ตัว แต่คุณรอบข้างเริ่มมองเห็นเสน่ห์บางอย่างในตัวคุณ เสน่ห์ที่มาจากความคิด ความนิ่ง ความเป็นตัวของตัวเอง และความไม่พยายามเกินไป คุณไม่ได้วิ่งหาความรัก แต่พลังบางอย่างกำลังดึงดูดคนที่คลื่นตรงกันเข้ามา บทเรียนความรักของกุมภ์รอบนี้ ดวงความรักของคุณไม่ได้สอนให้คุณยอม แต่มันสอนให้คุณเลือก เลือกคนที่สบายใจ เลือกความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องฝืน เลือกคนที่โตไปพร้อมกัน เลือกคนที่เห็นค่าคุณจริง ๆ ความรักของกุมหลังจากนี้จะไม่ใช่รักที่เหนื่อย แต่เป็นรักที่ทำให้ชีวิตคุณเบาขึ้น สัญญาณว่าความรักดีๆกำลังเข้ามา ถ้าช่วงนี้คุณเริ่ม รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น ไม่รีบมีความรักเหมือนเมื่อก่อน ปล่อยวางเรื่องเก่าได้มากขึ้น กล้าเป็นตัวเองมากขึ้นเวลาอยู่กับใครบางคน นั่นคือสัญญาณว่า หัวใจคุณกำลังพร้อมสำหรับความรักที่ดีกว่าเดิมแล้ว
ชาวราศีกุมภ์เป็นคนที่ใช้สมองและความคิดหนักมาก คุณคิดตลอดเวลา วางแผนตลอดเวลา กังวลเงียบๆอยู่ลึกๆ ถึงภายนอกจะดูนิ่ง ดูชิล ดูไม่คิดอะไร แต่ช่วงนี้ดวงสุขภาพของกุมภ์ไม่ได้แย่ร้ายแรง แค่ร่างกายกำลังบอกคุณว่า พักบ้างก็ได้ ไม่ต้องแบกทุกอย่างคนเดียวตลอดเวลา หลายอาการที่กุมเป็นช่วงนี้ไม่ได้มาจากโรค แต่มาจากความเครียดสะสมแบบไม่รู้ตัว สมองส่งผลต่อร่างกายชัดมาก กุมเป็นราศีที่คิดเยอะแต่ไม่ค่อยพูด คุณชอบเก็บไว้ในใจ รับผิดชอบหลายเรื่อง คิดแทนคนอื่น วางแผนอนาคตเงียบๆคนเดียว พอความคิดมันเยอะ ร่างกายเลยเริ่มแสดงออกแทน เช่น นอนยาก หลับไม่ลึก ตื่นมาไม่สดชื่น ปวดหัวบ่อย ล้าแบบไม่มีแรงทั้งที่ไม่ได้ทำงานหนัก นี่ไม่ใช่ร่างกายอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่า สมองคุณทำงานหนักเกินไปมานานแล้ว อาการที่ชาวกุมต้องระวังช่วงนี้ ดวงสุขภาพของกุมช่วงนี้เกี่ยวกับระบบพวกนี้เป็นพิเศษ ระบบประสาท การนอน ความเครียดสะสม ไมเกรน ปวดหัวข้างเดียว อาการมึนๆเบลอๆ เหนื่อยง่ายทั้งที่ไม่ได้ออกแรงมาก บางคนจะรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ป่วยหนัก แต่ก็ไม่สดชื่นสักที เหมือนพลังงานตกแบบอธิบายไม่ได้ สาเหตุหลักคือ คุณใช้พลังทางความคิดเยอะเกินไป แต่ไม่ได้เติมพลังให้ตัวเองเลย การพักผ่อนคือยาที่ดีที่สุดของกุม ช่วงนี้ถ้าคุณอยากให้สุขภาพดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากยาแพงๆ แต่เริ่มจากการนอนให้พอก่อน กุมหลายคนติดนิสัยนอนดึก เล่นมือถือก่อนนอน คิดเรื่องอนาคตก่อนนอน หรือทำงานจนดึก ร่างกายคุณเลยไม่ได้รีเซ็ตจริง ๆ มานานแล้ว ถ้าช่วงนี้คุณเริ่มเข้านอนเร็วขึ้น ลดจอมือถือก่อนนอน ให้สมองได้พักจริง ๆ พลังชีวิตคุณจะกลับมาเร็วมาก
อาหารมีผลกับพลังงานคุณมากกว่าที่คิด อีกอย่างที่เด่นคือ ช่วงนี้กุมจะรู้สึกพลังงานตกง่าย ถ้ากินไม่เป็นเวลา หรือกินอาหารที่หนักเกินไป อาหารมันๆ หวานจัด หรือกาแฟเยอะเกิน จะทำให้ร่างกายคุณยิ่งล้า เพราะระบบประสาทคุณตึงอยู่แล้ว ลองเพิ่มน้ำ ผัก ผลไม้ และลดคาเฟอีนลงนิดนึง แค่ปรับเล็กๆ ร่างกายคุณจะตอบสนองดีเกินคาด การขยับร่างกายจะช่วยเคลียร์พลังลบ กุมเป็นราศีที่ถ้าคิดมาก พลังจะไปกองอยู่ที่หัว วิธีแก้ไม่ใช่คิดเพิ่ม แต่คือการขยับร่างกาย ไม่ต้องออกกำลังกายหนัก แค่เดิน ยืดเส้น ขยับตัวเบาๆ หรือออกไปโดนแดดบ้าง มันจะช่วยระบายความตึงในระบบประสาททำให้คุณโล่งขึ้นแบบไม่ต้องฝืนใจ อยู่เงียบๆคนเดียวบ้างจะช่วยฟื้นพลัง ช่วงนี้คุณอาจรู้สึกอยากอยู่เงียบๆมากขึ้น ไม่อยากเจอคนเยอะ ไม่อยากคุยเยอะเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต้องฝืนตัวเอง เพราะดวงสุขภาพกุมตอนนี้ การได้อยู่กับตัวเองเงียบๆ คือการชาร์จพลังที่ดีที่สุด เสียงเงียบ พื้นที่ส่วนตัว เวลาที่ไม่ต้องรับพลังจากใคร จะช่วยให้พลังชีวิตคุณค่อยๆ กลับมา วอนสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ อย่าฝืนทำงานตอนร่างกายล้า อย่ามองข้ามอาการปวดหัวบ่อยๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองนอนน้อยติดกันหลายวัน และอย่าเก็บความเครียดไว้คนเดียวตลอดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ร่างกายคุณต้องการการดูแล ไม่ใช่แค่ความอดทน
ก่อนจะจบคลิปนี้ อยากให้ชาวราศีกุมจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ ช่วงนี้ชีวิตคุณอาจยังไม่เห็นภาพชัดทุกอย่าง แต่ดวงของคุณไม่ได้เดินถอยหลัง มันกำลังตั้งหลักเพื่อกระโดดครั้งใหญ่ หลายสิ่งที่กำลังเปลี่ยน หลายความรู้สึกที่คุณอธิบายไม่ถูก หลายไอเดียที่ผุดขึ้นมาไม่หยุด นั่นไม่ใช่ความสับสน แต่มันคือสัญญาณว่าชีวิตคุณกำลังจะออกจากเวอร์ชั่นเดิมแล้ว ราศีกุมภ์เป็นราศีที่ดวงจะดีแบบเงียบๆ ไม่ปังใส่หน้าทันที แต่จะค่อยๆ เปิดทาง แล้วพาคุณไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิมแบบไม่รู้ตัว หลังจากดูคลิปนี้ อย่ากลับไปคิดว่าตัวเองธรรมดา เพราะดวงของคุณตอนนี้กำลังผลักให้คุณมีค่ามากกว่าที่เคยเป็น ถ้าคุณพร้อมเปิดรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ พิมพ์คำว่า ฉันพร้อมอัปเกรดชีวิต เพื่อเป็นการส่งพลังให้ดวงตัวเองเปิดเต็มที่ และอย่าลืมกดติดตามไว้ เพราะจังหวะดวงของคุณรอบนี้มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น